โอเคครับ ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่เราสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะครับวู้ คือจะบอกว่าอามัดเดียโลนะครับ โอ้โห เป็น key man ทีหลักของยูไนเต็ดจริงๆครับตอนนี้ แบบขาดไม่ได้เลยครับ ช่วงนี้คือแบบ โอ้โห ทั้งเรียกจุดโทษนะ
양팀 모두 리그 자리를 놓 고 운 명의 한판을 앞두고 있 는데요.
ทั้งเป็นคนยิงประตู ชนะอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆนะทุกคน
심리와 자 존심 지금부터
แต่ต้องเข้าใจด้วยครับว่าซิตี้ช่วงนี้เขาก็แกว่งๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แฟนซิตี้ทุกท่านกันด้วยนะครับ
뜨겁습니다.
โอเคครับ ก็มากับเข้าสู่ในเกมกันเลยครับ มาชุด line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะ
오늘 경기는
มาครับ โอ้โห เกมมีกระตุกเล็กน้อยครับ นุสแซมัสลาวี
네,
จ่ายมาให้อามัดเดียโล มาเนโอกาเต้ คอบบี้เมนู
출발합니다.
แล้วลากพามาครับ คืนไปทางดาโล
눈을 뗄 수 없는
ดาโลม้วนตีวงมานิดนึงครับ ไปไม่ได้ก็ขึ้นทางฝั่งขวาแทนนะผม เอาจ่ายมาจังหวะนี้ยังพลาดอยู่ แล้วยังไงแฮร์รี่แม็กควายดึงรอมาไตเดลิกเติม แล้วได้สวนมาครับ มาสตราอุย
예,그 어떤 수식어도
ฮาวิลุนจะเปลี่ยนแกนก็ยังเก็บบอลไม่ได้นะ
바로 리오넬
มาเนโอกาเต้ตอกส้นมาคืน
굉장히 멋지죠.
เบาไปหน่อยนะทุกคน
메시아
มาโนเอลกาเต้ แล้วโอ้โหขวาจะหลุด
다만 그 실력과
อามาเดียโลจะไม่จิ้มแย่ไว้ได้นะ
메가신지
แล้วนูแซมัสราอุยหลุดมาแล้วเปิดเปลี่ยนแกนไปก่อนบูโน่
몇 경기만
ยังพักบอลได้ดิโก้ดาโลเห็นบูโน่แล้วจะ
경기력
จิ้มเร็วให้กับราสมุสฮอยลุนโอ้โห
을 저버리지 않고 매 경기
ยังไม่มีโอกาสได้จบนะทุกคน
있는데요. 앞으로도 기대를 해보겠습니다.
ยังไงครับ ยังเสียบอลอยู่แล้วเขาตักคอร์สมาอย่างนี้ล้ำหน้าเปล่า ไม่ล้ำด้วยเอ็มบัปเป้ไงโอนาน่าโอ้โหเซฟด้วยอกไปเอ้ย เกมมีกระตุกต้องขออภัยด้วยนะผม
코너킥을 하게
โอ้โห ผมน่าจะลืมปิด Wi-Fi แล้วขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวผมน่ากำลังจะปิด Wi-Fi นะครับผม ครอสมาครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน นุสแซมัสราอุยเลือกที่จะไม่เคลียร์แล้วค่อยแกะไปรัสมุสฮอยลุน แต่ยังเสียบอลอยู่นะครับ แต่เขาจะเล่นเร็วมาลูกนี้กระตุกเล็กน้อยแฮร์รี่แม็กควาย บูโน่เฟอร์นันเดสจะเปลี่ยนแกนไปทางด้านซ้ายโอ้โหจ่ายบอลไม่ออกนะทุกคน
호나우지뉴
แล้วเขาแทงมาช่องนี้ยังไงช่องกลางหลุดเลยเฟอร์นันโดตอเรส ลีโอเมสซี่โอ้ย super save ของอังเดโอนาน่านะทุกคนโอ้โหแต่ล้ำหน้านะ โหถ้าเข้าลูกนี้ก็ล้ำหน้าอยู่ดีนะครับผม เรียกว่ากองหลังเราเช็คล้ำหน้าได้ดีนะครับ อังเดโอนาน่าไปทางด้านซ้ายดิโก้ดาโลจะแปะคืนมาติดเมสซี่นะครับผม เฮ้ยเกมมันมีกระตุกจริงๆนะผมขออภัยเลยครับ ผมเลยปิด Wi-Fi นะทุกคน เดี๋ยวนี้มันปรับแพทให้มันดีขึ้นนะทุกคน คือแบบ เราเปลี่ยน Wi-Fi แต่ว่าเราก็ไม่ได้หลุดนะ โอ้ต้องขอบคุณผู้พัฒนาเกมมากเลยนะครับผม บางทีมันลืมปิด Wi-Fi นะ แล้วบูโน่จะไปเอง โอ้โห ไปได้ด้วยครับ แล้วบูโน่ยังไปปั๊มบอลได้อยู่ให้กับเดียโก้ดาโลฝากมาคืนให้รัสมุสฮอยลุน บูโน่จะให้ขับเข้ามา ยังติดบล็อกอยู่นะ เอาแล้วเดียโก้ดาโลเห็นช่องหรือเปล่าเขาบีไมนูให้อามาดได้เข้าซ้ายอย่างนี้ โอ้โห ได้ซัดดอกนี้นะครับ หลุดกรอบไปนะทุกคน โอ้โห เข้าซ้ายหนึ่งๆแล้วนะ แม่เสียดายจริงๆครับ ผมลืมบอกนะครับว่าผมได้เอาโค้ชรูเบน อาโมริมมาด้วยนะครับ เป็นโค้ชที่อยู่ในเกมจริงๆเลยนะครับผม ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่ามันหาโค้ชยังไงเดี๋ยวผมสอนให้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ว่าแบบว่าเฮ้ย อันนี้มันมายังไงนะครับ อันนี้ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวผมสอนเซตให้หมดเลยนะครับผม มาครับได้สวนมานุสแซมัสราอุย โอ้แล้วหลุดมาอย่างนี้ ลาสมุทฮอยลุนมาเป็นช่องเลยครับ แล้วยังไงครับ ตบเข้ามาให้กับบรูโน่เฟอร์นันเดส โอ้ กระโซ ยัง นี่ครับ บูโน่ขอมาดิ เดี๋ยวเช็ดตีนให้น้อง ขัด ดีมากฮอยลุน ขยันมากครับ ลูกนี้ วิ่งมาหลุดทั้งแผงเลยครับ โฮลัสมุทฮอยลุน แทงมาไม่ล้ำหน้าด้วยครับ โห ผมตั้งรับ2ขีดเลยนะ <laughs> คือแบบว่ามันไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับผม นักเตะในเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันค่อนข้างที่จะคุมนักเตะยากนะครับ <laughs> ต้องเล่นเกมรับ2ขีดไว้ก่อนนะผม เพื่อความเหนียวนะ โห แล้วเราเจอกับอดีตแรงค์ดิวิชั่น1เลยนะทุกคน โอ้โห ลูกยิงมาเหินข้ามคานไปนะ แล้วอังเดโอนาน่ายังไงครับ เลือกที่จะเซตบอล จากแดนหลังนะครับผม เอ็มบัปเป้อยู่คนเดียวอย่างนี้ปิดไม่หมดนะ ฟึบอูกาเต้ เล่นแปะเคาะกันเบาๆนะครับ ฟึบหาช่องว่างนะทุกคน นี่ ปึ๊บ โห ต่อบอลอย่างเป็นระบบ อันนี้ช้าไปนะทุกคน อามาเดียโล อุ้ย เขาแทงมาช่องกลางให้ตอเลส จริงๆ ดอกแรกนี่คือหลุดเลยนะ โอ้โห โอนาน่าเคลียร์ไปก่อนครับ แล้วยังไงเก็บจังหวะที่2เป็นฝั่งของเขานะ แล้วหมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะ เย้ย เอาชนะอะไรวะน้า เพิ่งหมดครึ่งแรก อันนี้ก็รีบจัดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อครึ่งหลังกันดีกว่าครับ โอ้โห ในหัวนี่คิดถึงแมนซิตี้ทั้งคืนทั้งวันนะผม นึกว่าจะโดนแล้ว โอ้ย รอดมาได้ไงครับเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้แฟนซิตี้ด้วยนะครับ โอ้โห เอาจริงๆผมก็เห็นใจมากๆเลยนะ คือแบบต้องมาแบบรับความรู้สึกเหมือนแฟนแมนยูนะ <laughs> เอ้ย แล้วได้เหนียวลูกนี้ โอ้โห ลาสมุทฮอยลุน โอ้ ได้ไงครับ เข้าทางอามัดเยโร่ จ่ายให้กับนูแซมัสลาวิเข้าทางเมส เอ้ย ลาสมุทฮอยลุนอยู่นี่หว่า มาเมสันเมาส์อะไรวะนะ คือแบบว่าก็เห็นใจแฟนบอลซิตี้ด้วยครับ โอ้โห ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับผม แฟนแมนยูนี่ผ่านมาเยอะแล้วครับ <laughs> ผ่านจนท้อแล้วครับ <laughs> จริง ใครเป็นแฟนแมนยูก็ มาแบบร่วมดีใจกันได้นะครับ นานๆทีเราจะมาสดชื่นกับเช้าวันใหม่แบบนี้นะ นานๆทีมันจะมีแบบนี้เนาะทุกคน แล้วบรูโน่ เฟอร์นันเดส โอ้โห รีบจ่ายเกินไปนะ สงสัยน่าจะโลกนะทุกคน <laughs> แล้วฝากมาสั้นๆ วันทูเฟอร์นันโด ตอเรส หักเข้ามาให้เอ็มบัปเป้ โอ้โห ยัง เล่นเกมรับกันได้ดีนะทุกคน เรียกว่าสอดซ้อนกันได้อย่างลงตัวนะผม แบบ โดนยิงก็มาซ้อนบล็อกไว้นะ คือแบบทำให้เกมรับมันเหนียวแน่นเข้าไว้นะทุกคน แล้วนาทีเดินมาที่ 66 แล้วนะครับผม เทนเนซันเดอร์ อาร์โนกำลังจดจดจ้องจ้อง แล้วจะครอสไปเสาไกลหรือเปล่า โอ้โห เสาแรกนะครับ แล้วเขาเก็บบอล ยาวอันนิ่ง ดูเหมือนเขาจะหลุดนะทุกคน ตอนนี้เขาแบบค้างๆนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เขาเป็นอะไรนะ แต่ผมเล่นไปก่อนดอกนี้นะ เอา แล้วคอบบี้ไมนูหลุดมาแล้วกลับมาคัดรัดฟอร์ด แล้วจับบอลลั่น เอาเฮ้ย รัดฟอร์ดทำอะไรวะน้า โอ้โห ผมอยากจะบอกนะมาคัดรัดฟอร์ดกับกานาโชนะครับ โดน drop นะครับ แถมรองยังไม่ติดเลยนะทุกคน ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคน คือแบบ มันเอาจริงพอเรามีกานาโชกับแรดฟอร์ดเนี่ย มันรู้สึกเกมมันดูแบบมันไม่ค่อยกระเตื้องเลยทุกคน แล้วได้ซัดมาเรียวกูตาเต้ โอ้ย คือแบบว่าเกมมันแบบ มันดูขัดๆนะทุกคน คือแบบพอไม่มี2คนนี้อยู่ในทีมเลยอะ คือเกมมันดู smooth ไหลลื่นมากขึ้นเลยอะทุกคน คือแบบอันนี้อึ้งมากอะ คือแบบ ถ้าขายได้ก็ขายเอาจริงๆ คือแบบตอนนี้ขายมันยังได้กำไรเว้ยทุกคน แต่แบบถ้าปล่อยหมดสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเสียผลกำไรของสโมสรเนี่ย เป็นดาวรุ่งทั้งคู่เลย เป็นเด็กปั้นทั้งคู่เลยนะ จากสโมสรแต่รัดฟอร์ด 27 ไม่น่าใช่ดาวรุ่งแล้ว อะไร <laughs> จริงทุกคน คือเหมือนวันนี้เรามา นั่งเล่าข่าวแมนยูกันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้เป็นคลิปของเด็กแมนยูนะผม ถ้าเด็กทีมอื่นก็ <laughs> รับฟังไว้ได้นิดหน่อยครับ โอ้ เอ็มบัปเป้ โอ้โห ยังไม่ได้ยิงนะ เคลียร์ไปก่อนนะ แฮร์รี่แม็กไกวร์ คือก็เป็นการเล่าสารทุกข์สุขดิบนะ ของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม กลับมารีวิวโค้ชรูเบน อมริมนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมสอนหาโค้ชนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอาแล้วมาคัส รัดฟอร์ดหลุดมาทางฝั่งขวาแล้ว จะปาดกลับไปน้ำหนักก็ไม่ได้นะทุกคน น่าจะกดเปิดผิดนะ จริงๆแล้วฟอร์ดถ้าเป็นจังหวะชีวิตจริงนะ มันเหนียวแล้วแหละทุกคน <laughs> มันไม่น่าจ่ายแล้วล่ะจริง เอาหมัดเยลโล่โอ้โหถ้าเข้าซ้ายแล้วเหนียวเอง ก็ยังไม่ผ่านนะ ยังไงเฟอร์นันโดตอเรสอุ้ยแล้วปั๊มมาตายห่าแล้วเอ็มบัปเป้หลุดมาอย่างนี้แฮร์รี่แม็กควายโอ้โหอ่านดักได้ดีนะ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมวันนี้เกมรับเหนียวแน่นสุดๆเลยครับ ต้องชื่นชมเกมรับครับ เกมรุกก็ ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะ เอาจริง <laughs> แล้วเขาได้ยิงโง่ติดเซฟโอนาน่าหน้าสั่นเลยกูเฮ้ย หน้าจอกูเลยแหละ <laughs> แล้วเคลียร์มายังติดบล็อกฝั่งตัวเองนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่นี่ว่า เอ้ย เราเคลียร์ติดบล็อกฝั่งเขานะ แล้วโอนาน่าเลือกที่จะเซตไปทางด้านซ้ายนะ แล้วนาทีใกล้หมดเวลาแล้วนะทุกคน แล้วยังไงครับ ยังเป็นบอลของเขานะครับผม ปาร์คจีซอง ผมคิดถึงแบบนักเตะเอเชียนะทุกคน คือผมอยาก มีคนคิดเหมือนผมไหมครับ ว่าแบบแมนยูเราอะหานักเตะเอเชียสักคนมาเข้าทีมไหม คือแบบมันมีข่าวซอนฮึงมินใช่ปะ แล้วผมโคตรอยากได้เลย โอ้โหเลยซัดมาคัดรัดฟอร์ดแม่งยิงโดนเสา โอ้โห เสียดายจัดเลยทุกคน คือแบบ ผมโคตรอยากได้ซอนฮึงมินอะถ้าใครอยากได้ซอนฮึงมินแบบผมมาบอกนะอุ้ย มาร์ติเนสยังดักได้นะทุกคน โอเคครับ ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะไปได้1-0ครับ วันนี้อาจจะไม่ได้แบบเล่นเลิศหรูอะไรมากนะครับผม วันนี้มาเน้นเล่าข่าวแมนยูกันนะครับ อยากระบายให้กับทุกคนที่เป็นแฟนแมนยูได้ฟังกันนะครับผม โอ้โห เรานี่มันชื่นใจจริงๆเลยนะแฟนบอลอ่ะ คือแบบเวลาเห็นทีมชนะแล้วแบบ ดาร์บี้อ่ะ คือแบบ จริงๆก็อยากให้แดงเดือดเรามันแบบสูสีเขาบ้างนะ แต่ช่วงนี้เขาก็ยิงเราแม่งเกิน3เมตรตลอดเลย <laughs> โอ้นี่นะเป็นอดีตแรงดิวิชั่น1เลยนะทุกคน โหเล่นโคตรยากเลยนะทุกคน แล้วแบบแมนยูแบบในเกมมันแบบ เวลามันเล่นเนี่ยมันทุกคนมันไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> บางทีนะ และนี่คือ line up ของเขานะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ <laughs> อันนี้แคปทำปกช่องนะครับผม ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ก็ทำให้เพื่อนผู้ชมดูเลยเนาะ กูก็ไม่ตัดออกเลย กูก็พูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตอนนั้นไม่ และนี่ครับก็คือไฮไลท์ในเกมนี้นะผม เมสซี่โอ้โหแทงมาหลุดมาอย่างงี้แต่ล้ำหน้านะทุกคนช็อตนี้ แต่ยังติดเซฟโอนาน่าแล้วนะ แล้วมาไทเลลิกจะพุ่งมาปัดสกัดนะ โอ้โห แล้วแทงช่องนี้คือแบบฮอยลุนหลุดเป็นช่องเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันแทงมายังไงเหมือนกันนะ คือแบบหลุดเป็นช่องเลยจริงๆงงเหมือนกันว่าหลุดมาได้ไงนะ แต่ช็อตนี้ก็ปาดคืนให้กับบรูโน่แปะนิ่มๆเลยครับ โอ้ย โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องฟุตบอลแมนแดนสยามนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แฟนแมนยูทุกคน ขอให้ตื่นเช้าแบบมีความสุขกันนะครับ สวัสดีครับ